สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า แต่งหน้าไปสิไปฟังลำ ฟังลำไลฟ์สด ไปตลาดไปจ้ะ สวัสดีพบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า แม่ผึ้งมาอีกแล้วจ้า เตรียมตัวไปฟังรำ ฟังรำนาริตะไลฟ์รอบที่ เท่าไหร่ 14เด้อพี่น้อง ผมมีคลิปลง YouTube มื้อนี้ก็เลยไล่หน่อยๆนึงดอก เพราะแต่มีคลิปลง YouTube อันนี้อย่างนี้ <laughs> นาริตะไรไอ้อย่างก็กันแดดด้วยจ้ะ ยังอยู่จ้ะ เตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวนี่นาริตะ วันเกิดแพรวพราวแหมเพื่อนๆพรุ่งนี้6 ทุ่มเขาเจ้ากับสิเซอร์ไพรส์อย่างกันพากันท้ายกันว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิเซอร์ไพรส์อีหยังอันแพรวพราวสั่น สิเซอร์ไพรส์อีหยังของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิดเนาะบ้านพร้อมที่ดินแหม่สันเนาะ คือลงเข่านี่หยัง เงินสดบ่เฮ้ยหยังเค้กก้อนโตบ่รุ่นเนาะ พระเจ้าพากันแต่งหน้าแต่งตัวมึงหันกับเบิ่งแม่จูนแต่งตัวแล้วพระอันนี่ลุยกับไล่สดอ๋อสิมีตลกอู้เป็นตะมวนให้ อีกเครื่องนึงชาร์จแบตโทรศัพท์เต็มที่เลยจ้ะ อีกเครื่องหนึ่งชาร์จแบตโทรศัพท์ เซียน แต่ง <laughs> ช้าหนาจะไปซื้ออัน ของไม่ลูกกินจักหน่อยกับเซียน มาเบิ่งไล่สดเพิ่นเริ่มจากทุ่มว่าแม่นทุ่มหนึ่งนี่บ่มื้อทุ่มครึ่ง เพิ่นเริ่มจากทุ่มบุ เพิ่นเริ่มจากทุ่มบุสวัสดี2 ล้านคนดูทักทายได้เด้อแม่เพิ่งคือบ่เห็นคอมเมนต์บุ กด love กดไลค์ให้หน่อยกดไลค์กดแชร์วนไปจ้า เมื่อวานนี่เมื่อยเหย้าไปส่งของส่งนาริตาอัน คอเลจอกและเจนไปธุระธนาคาร ไปซื้อประกันโควิด เมื่อยแห้ง จ้าขอบคุณที่กดไลค์ให้ขอบคุณค่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมจะดูผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวหรือยังหนอ พร้อมกันหรือยัง สวัสดี4 ล้านคนดูทักทายทักทายจ้าทักทายพี่เพชรน้องพลอยกำลังรับชมแม่ผึ้งอยู่ แม่ผึ้งเขียนคิ้วอันแต่งหน้าแต่ว่าก็ไม่แต่งเยอะหรอกท่าพ่อน อัน ไข่มันคือคนจัง <laughs> บ่อยมันขึ้น หนาซีดหนาเซี่ยวคักโผดวะติ เขียนคิ้วจังหน่อยเฮาคือเขียนคิ้วไปแล้วแป้งกับท่านได้ปะลืมปะแป้งนาริตะเด้อใส่ซุมือราคาของเพิ่นเนาะ ปะไปจักหน่อยอุ้ยเพื่อนๆรอลุ่นเนาะอุ้ยเป็นตะมวนเนาะซื้อตัวละผู้ใดว่าท่านได้ซื้อฟ้าวเด้อท่านบ่บูหันซื้อย้ำนี่จักสิเบิ่งย้ำใดล่ะ แต่ว่ามันเบิ่งย้อนหลังได้ตลอดบางเทื่อกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่เนี่ย ลูกค้าแชทดึงๆมาว่าซื้อ คอลลาเจนซื้ออันดีท็อกแม่ซื้อโกโก้ซื้อกาแฟเนี่ยก็ได้ออกไปรับออเดอร์ซะก่อนบางคนเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งมา ก็ได้ออกกลับมาบัดนี้เสียบัดนี้มีปัญหารอบที่13บ่รอบที่แล้วนะโอ้โห แม่ผึ้งได้มานั่งเบิ่งย้อนหลังอีกรอบนึงแหมเตรียมตัวเด้อเตรียมตัวนาริตะไลฟ์รอบ14เด้อเพื่อนๆชาร์จแบตให้เต็มที่สอดแจ้งเข้าหน้าห้านหน้าห้าน หน้าห้านเด้อจ้าหน้าห้าน เข้ากลุ่มปิดเด้อผู้ใดท่านได้เข้าน่ะ กลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้เด้อใครไม่ว่างใครอะไรดูย้อนหลังได้ซื้อตั๋วตอนนี้ก็ดูถ้าเข้ากลุ่มไม่ทันให้ดูย้อนหลังนะคะเพื่อนๆ ดูย้อนหลังไปที่เพจซื้อตั๋วนาริตะทุกรอบที่นี่ว่าสั่นมันซื้อย้ำนี่กับจักสีได้บอแอดมินบ่ได้รับในนอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่ มองทรงแต่ว่าข่าวดีร้านแตกแล้ว หมื่นคนเหรอแม่เป็นหมื่นเด้อรอบนี้เป็นหมื่นว่ารอบวันเกิดผู้ใหญ่บ้านหลายคักแล้วรอบนี้แห้งหลายคัก หมื่นกว่าผู้ใดว่าบอกแล้วคนขี้ลุก นาริตะไลฟ์ไปดูได้เลยเห็นพี่ต้มบอกมาแล้วว่า รอบนี้ถึงหมื่นแล้วว่าสั้นอุ้ยดีใจน้ำเขาอยู่ดอกคิวสีน้ำตาลเพื่อนๆมันคือว่าเข็มเปลี่ยนสอเขียนคิวก่อน จากหัว อุ้ยได้ถึงหมื่นแล้วอนุโมทนาสาธุใครที่ซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์เด้อได้ทำบุญด้วยเด้เห็นไหมผู้ใหญ่บ้านเขาโอนไปช่วยคนระเบิดน่ะ ที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดน่ะไหมโอ้เขาก็ได้บุญนะแม่ผึ้งแช่หนาเฟซแม่ผึ้งดีใจแม่ผึ้งน่ะซื้อทุกรอบรอบที่เขาดูฟรีแม่ผึ้งก็ซื้อ <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ซื้อแม่ผึ้งไม่ได้ซื้อแต่ว่าแม่ผึ้งก็ช่วย FC ให้เขาได้ดู ให้เขาได้ดูใครดูไม่ได้ใครมีปัญหาอะไรแม่ผึ้งช่วยหมดนะอยากให้เขาได้ดูอยากให้เขาได้มาสนุกกันแหม นาริตะไลฟ์ไหมจ้ากำลังรับชมกำลังรับชมโบกมือทักทายใครดูแม่ผึ้งอยู่ พร้อมยังพร้อมโซ่ฮอตเอ้ยพร้อมแล้ว โซ่ฮอตใกล้มือเลขออกทักไหมเนี่ยเด้อเฮ้ยสิลืมบ่เคยซื้อบ่ได้ซื้อใต้ดินน้ำผู้ใดโดนแล้วเขาเจ้าบ่ให้เขาเจ้าโกงพี่แม่ใต้ดินสั่ง สิซื้อน้ำโซ่ฮอตนี่ล่ะ มีตัวใดดีเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านออกป้ายแดงมอเตอร์ไซค์เวฟติ <laughs> หาตัวดีก่อนเด้อมื้อนั้นไปอัน ย่างตลาดบอกไปซื้อกล้องพัสดุเก็บเงินได้20 บาทเลขท้าย09ไหม9009ไหม สิซื้อเลข09น้ำโซ่ฮอตอยู่ เอาไว้ให้เอื้อยหน่อยเด้อเดี๋ยวสิบอกดอกซื้อจักบาทจังสิว่ากันโซฮอตอุ้ยเลิศเนาะเอาดีๆเด้อเธอถือเลขก่อนจังสิให้มาไล่เด้อโซฮอตเด้อรอบหน้าถือเลขน้ำก่อนแต่รอบนี้แพ้วๆก็ยังบ่ได้ให้ <laughs> เบิดตูดโอนเงินไปซื้อดีท็อกตั้งว่า14,000เบิดเงินเลยในธนาคารแอดแปด โอนเงินไปซื้อดีท็อกกับกาแฟผู้ชายบ่มีออเดอร์กาแฟผู้ชายเด้อแม่ผึ้งน่ะ มีคนซื้อกาแฟโฟดีแหม กาแฟโฟดีกินแล้วดึงดังของผู้ชายน่ะแหม แชทนะซื้อ มึงได้ขายเสย แค่พาเอามาขายกาแฟผู้ชายเพิ่น ส่งมาให้ลองกล่องหนึ่งเขาเจ้าแชทมาซื้อเลยขายเพิ่นก่อนอันของพี่แล้วบ่ได้กินซ้ำไปซื้อเอาใหม่ ขายซะก่อน น่าสิร้องเพลงติโอ้ยอยากติปเด้ โอ้ยติปหน่อยอย่าว่าเอ้ยเด้อ เอ้ยสิให้ติปอยู่ดอกอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าติปก่อนก็ได้ติปก่อนให้ก่อนค่อยได้รับ สิติปให้จักร้อยได้บ่อย่าว่าเงินหน่อยเด้อ เอาเลขท่องเลขที่บัญชีมาสิติปให้100ร้องมวนๆมอบให้พี่พึ่งวางสิเด้อ <laughs> บุ้ย อันเดี๋ยวให้เอ้ยถือเลขหลายกว่านี้เอ้ยสิให้มาหลายหลายกว่านี้โซฮอตเอาเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวเอ้ยสิโอนให้ <laughs> โอน100ซะก่อนเดี๋ยวถือเลขเอ้ยสิให้หลายกว่านั้นบุ้ย เอา100เอ้ยอันถ้าเอ้ยมีหลายเอ้ยให้หลายแล้วอันเอ้ยซื้ออันนั้นแหมเอ้ยเอาไปซื้ออันดีท็อกโอนไปให้แพ้วเผา ก็เชื่อไปเบิ่งเลยในอันหัน ในไลน์สั่งของอัน โอนเงินไปมือเนี่ย ส่งเลขที่บัญชีมาเด้อโซฮอตเดี๋ยวสิติบ คือจังมือนั่นแหมอันเพิ่นว่าอันซอยอันงานอันขึ้นบ้านใหม่ผู้ใหญ่บ้านบ่สั่น บ่ทันได้เลขออกเด้แม่พึ่งซอยเลยผู้ใหญ่บ้านแม่พึ่งโอนไปให้เลย1,000ว่าเพราะว่าเฮาตั้งใจแล้วอยากเฮ็ดบุญเพราะว่าบ่ได้ให้หยังผู้ใหญ่บ้านนะ เลยซอยอันวันเกิดผู้ใหญ่บ้านซอยอันทำบุญผู้ใหญ่บ้านไป1,000เลขท่านดอก เพิ่นแชทมาบ่าย 2เลขออกบ่าย 4บ่ถึกเลข 4,000แหมอู้ดีใจบักคักโอ้บุญคือบ่ได้หวังดอกแต่ว่าคือเฮาตั้งใจที่ทำบุญเฮาตั้งใจให้แล้วก็คือให้แล้วเฮาบ่ได้หวังอีหยังแหมให้ก็คือให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความชื่นชมว่าเขาร้องรำทำเพลงม่วนเขาเต้นม่วนเขาเต้นดีเขาเฮ็ดให้เฮามีความสุขเฮาให้ด้วยความเสน่หาแล้วเงินเฮาน่ะหาด้วยความบริสุทธิ์แหมเงินเฮาหาเองเฮาบ่ได้ไปลักเอาของผู้ใดมาให้แหมเฮาให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเฮาพอใจให้แหมผู้ใดสิว่าเป็นบ้าหมอลำเป็นบ้านี่ก็สร้างเงินเฮาแหมเฮาหาแหม เราให้น้องเขาไปยังให้ผู้ใหญ่บ้านไปเพิ่นกะเอาไปทำบุญทำกุศลต่อคือให้น้องอันโซ่ฮอดนี่สิเป็นจังไดบ่แล้วแต่ให้ไปแล้วเฮ็ดแล้วแต่สิเฮ็ดหยัง <laughs> อีหลีโซ่ฮอต อีหลีเตรียมพร้อมเอาอีหลีแม่พึ่งให้อีหลีเอาส่งเลขที่บัญชีมาเลยโซ่ฮอตแม่พึ่งให้อีหลีลองม่วนๆเด้อ ลองม่วนๆ <laughs> คือสิได้มาหลายๆเนาะโซ่ฮอต อีหลี เฮ้ยแล้ว ได้โดดเราไปนี่ แล้วเด้ สิได้ไปตลาดแล้วเด้อหยังนี่หวัดดีจ้าแต่งหน้าเบิ่งหมอลำแม่นค่ะคุณแม่ละไหมแต่งหน้าสิไปฟังลำพุ่นน่ะสินค้าเต็มอึ้งตึงอยู่นั่นน่ะปฏิทินผู้ใหญ่บ้านมุมเก่ามุมเดิม เพิ่มเติมขึ้นดิบเพื่อท่านได้ท่าลิบเราไปเนาะ ท่าลิบเราไปว่าเมื่อกี้ก็ลืมข้าวท่าแล้วท่าอีกก็ได้ดอกเนาะ สิไปตลาด สิไปตลาดจ้ะ ลิปสติกกันว่าแพงดอกแม่พึ่งใส่ของว่าแพงดอก เออ อันแพงกะสิมีแต่นาริตานี่ละ590แม่เออใช่ไปใช่มานี่มันกันนั่นอยู่เด้มือว่านกันนั่นอยู่แบบว่าเฮาไปหนาวซื้อออล่าพ่อพ่อนคิวมันขมวดมาล่ะผู้ใดเบิ่งไล่หมู่บ้านนี่นาแม่พึ่งสิแปลว่าแม่พึ่งออกไปข้างนอกขับรถมันเครียดเนาะรถติดรถหยังขาคิวโดนหน้าสิยอเขาสิล่ะมือนี่ตึงเหรอเห็นบ่ มากแป๊บเดียวรูปผลเลยนาริตามากเด้อพี่น้อง นาริตามาเออขายของอีกแล้ว <laughs> ขายของอีกแล้วโบกมือทักทาย คุณต้อยนะพรณภาสวัสดีค่ะ สวัสดีมารับชมแม่พึ่ง แต่งหน้า พร้อมหรือยังเอ่ยนาริตาไรพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เออ พร้อมแล้วเด้อ สิไปแล้วเด้บาทนี่พายกระเป๋า <laughs> พายกระเป๋าไปหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินอุ้ยคุณน่ะคุณยายบ้านอุ้ยคุณน่ะสุดไหมมื้อนี้รอบนี้จะสิสุดใดเนาะสุดงามๆเนาะเออเลิศ <laughs> เลิศคำแล้วพี่น้องคำแล้วคำแล้วคำแล้วแม่พึ่งสิไปแล้ว เออโบกมือทักทายทุกคนจ้าโบกมือทักทายบ่ได้ไลฟ์นานเด้อไลฟ์คราวเดียวไลฟ์คราวเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่พึ่งลูกสามเซียนซ่าด้วยเด้อด้วยเด้อมืออื่นสิสั่งกาแฟผู้ชายหนึ่งก็ขอบคุณค่ะแม่ละไมรับออเดอร์ปังๆค่ะ รับออเดอร์ปังๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพึ่งไปก่อนนะ สวัสดีค่ะพึ่งไปก่อนนะ